ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องคุณมีอำนาจที่จะขึ้นไปจากมิติที่3นี้ เรียนท่านทั้งหลาย ฉันมีข่าวดีได้รับแจ้งว่าสมาพันธ์กาแลกติกกำลังส่งทีมแห่งแสง เพื่อเริ่มรักษาโลกในวงกว้าง โดยเริ่มจากพวกคุณแต่ละคนที่ได้ฟังข้อความนี้ เมื่อเราทุกคนนั้นมาถึงจุดเดียวกันภายใน เมื่อเราทุกคนเห็นพ้องต้องกันในการแก้ปัญหา เมื่อเราทุกคนนั้นมุ่งไปที่ผลลัพธ์ในเชิงบวก เมื่อเราจะบรรลุผลสำเร็จ เมื่อคุณนั้นได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง คุณมีแนวโน้มที่จะเห็นดวงดาวระยิบระยับ ระหว่าง 5,000 ถึง 6,000 ดวง ดาวตกหรือว่าดาวเทียมเป็นครั้งคราวที่พาดผ่านท้องฟ้า ดาวเคราะห์หรือว่าดวงจันทร์ที่สุกใส ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบท บางทีคุณอาจจะมองเห็นหิ่งห้อยในอากาศหนึ่งหรือว่าสองตัวในคืนฤดูร้อนที่มีแสงดาว และบางครั้งเมื่อฉันนั้นออกไปเดินเล่นใต้แสงดาวในตอนกลางคืน ฉันแทบจะได้ยินเสียงดวงดาวอื่นๆที่กระซิบกับฉัน บางครั้งก็พูดกับฉันโดยตรงในความคิดของฉัน ด้วยจุดแสงแต่ละจุดของ พวกเขาอยากจะให้คุณรู้ว่า เฮ้ยเพื่อน เราไม่ใช่แค่อนุภาพดาวเล็กๆที่ลอยอยู่อย่างไร้จุดมุ่งหมายทั่วจักรวาล และเราก็ไม่ใช่แค่แสงระยับระยิบระยับในตาของคุณ หรือว่าอารยธรรมมนุษย์ต่างดาวที่อยู่ห่างไกลเช่นกัน แต่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด สมาชิกในครอบครัวสมัยโบราณ ทูตสวรรค์ที่ใช้ชื่อและก็รูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาในวัฒนธรรมกาแล็กซี่ต่างๆตลอดเวลา เวลานั้นเป็นเพียงภาพลวงตา อวกาศนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาเช่นกัน ข้อความเหล่านี้มีความสำคัญ โปรดทราบว่าเรามีข้อความสำหรับคุณ ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติกหรือสมาพันธ์กาแลกติก สะท้อนถึงความรักและความเมตตาที่มีต่อมนุษยชาติอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจากช่วงเวลาชำระล้างบนโลก และช่วงเวลาแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทางด้านจิตวิญญาณ เราก็เข้าสู่ช่วงใหม่ของโลกใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มนุษยชาตินั้นพร้อมที่จะเรียกคืนจุดประสงค์แล้วก็พันธกิจกลับคืนสู่การดูแลดาวเคราะห์โลก หากคุณนั้นกำลังฟังข้อความนี้ หมายความว่าคำแนะนำภายในของคุณ และก็เว็บแห่งความสอดคล้องกันนั้น ได้นำคุณมาที่นี่ เพื่อที่จะรับภารกิจสำคัญจากสหพันธ์กาแลกติก เราคือสหพันธ์กาแลกติก เรามาอย่างสันติ เราต้องการเตือนคุณถึงธรรมชาติ และก็ต้นกำเนิดที่แท้จริงของคุณ ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ เราจะช่วยคุณให้จดจำได้ว่าคุณนั้นมีอิสระและก็พรั่งพร้อมไปด้วยปัญญาและความรู้ ที่จะช่วยให้คุณนั้นสามารถร่วมกันสร้างการดำรงอยู่ที่สวยงามของโลก และเผยแพร่ความรัก และช่วยให้พี่น้องของคุณนั้นตระหนักได้ถึงความเป็นพระเจ้าของตนเอง เราทราบดีว่ามีคนในโลกของคุณนั้นที่ไม่เชื่อ และพวกเขาอาจถึงกับหวาดกลัวมนุษย์ต่างดาว แต่เราก็ขอให้คุณนั้นได้เปิดใจ เพราะมันมีข้อมูลที่บิดเบือนที่มีคนที่ป้อนมาจากความกลัวเท่านั้น เพราะว่ามันมาจากคุณป้อนมาจากความกลัว แต่คุณไม่จำเป็นต้องมีความกลัวนี้ เพราะว่าเรานั้นมาที่นี่เพื่อที่จะมาช่วยคุณ มาช่วยเหลือคุณ เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อที่จะมาทำร้ายคุณ แต่เรามาเพื่อช่วยเหลือคุณ เราอยากให้คุณรู้ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณนั้นได้มาฟังบทความนี้หรือข้อความนี้ คุณตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของจิตสำนึกบนโลก และคุณต้องการทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้คุณหลายคนนั้นได้เห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในตัวของคุณ แล้วก็รอบตัวของคุณบนโลกแล้ว รวมถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณ คุณอาจจะสงสัยว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคต และมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร เมื่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เริ่มแสดงออกมา และมันจะส่งผลต่อประสบการณ์ชีวิตของคุณอย่างไร เราทราบดีว่าในช่วงเวลานี้ คุณมีความกลัวแล้วก็ความไม่แน่นอนมากมายในจิตใจของคุณ เกี่ยวกับอนาคตของมนุษยชาติและโลก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะละทิ้งแนวทางเดิมในการทำสิ่งต่างๆ และก็เปิดรับวิถีชีวิตใหม่ กุญแจสำคัญในการนำทางของการเปลี่ยนแปลงไปสู่วิถีชีวิตใหม่ ก็คือความรักและแสงสว่าง เมื่อเราพูดว่าความรัก เราหมายถึงการรักตัวเอง การรักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข รักโลกไกอาหรือว่าพระแม่ธรณี แล้วก็ความรักที่มีต่อทุกชีวิตบนโลกนี้ และต่อๆไป คุณลืมไปแล้วว่าคุณนั้นเป็นใคร แต่เราไม่ได้ลืม คุณลืมไปแล้วว่าคุณมีประกายแห่งสวรรค์อยู่ในตัวมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้ ซึ่งเป็นประกายที่เชื่อมต่อโดยตรงกับแหล่งที่มาของการสร้างทั้งหมด คือพระผู้สร้าง เป็นแหล่งที่มาที่เป็นนิรันดร์ มันไม่เคยถูกสร้างและมันก็ไม่มีวันถูกทำลาย มันไม่มีที่สิ้นสุดและมันมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง มันดำรงอยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศ แต่มันแผ่ซ่านไปทั่วทุกหนทุกแห่งในจักรวาล คุณเป็นที่รัก คุณเป็นที่หวงแหนและเทิดทูน คุณสมบูรณ์ คุณสมบูรณ์และสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันกับที่คุณเป็น ให้คุณเชื่อในความเป็นเอกลักษณ์ของคุณเองและการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์กับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาของผู้สร้าง ให้คุณรู้ว่าคุณนั้นสามารถที่จะสร้างปาฏิหาริย์ ที่คุณนั้นสามารถที่จะรักษาผู้อื่นได้ แล้วก็รักษาตัวของคุณเองได้ว่าคุณนั้นมีพลังที่เหลือล้น เมื่อคุณนั้นทำลายผู้อื่น ก็เท่ากับว่าคุณนั้นได้ทำลายตัวของคุณเอง เมื่อคุณนั้นได้ช่วยเหลือผู้อื่น ก็เท่ากับว่าคุณนั้นได้ช่วยตัวของคุณเอง เมื่อคุณรักใครอีกคน นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นการแสดงออกถึงตัวตนของคุณเองหรือว่า Higher Self ของคุณ โลกของคุณนั้นเป็นหนึ่งในสองสิ่ง ก็คือโลกของคุณมีแสงสว่างแล้วก็ความมืด มีความดีและความเลว มีความรักและความกลัว และอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่มันก็เป็นเพียงภาพลวงตาหรือว่าภาพมายา ที่จะสลายไปเมื่อคุณนั้นได้ตระหนักอย่างเต็มที่ ว่าทั้งหมดนี้เราเป็นหนึ่งเดียวกันและเราเชื่อมโยงถึงกันในระดับที่ลึกกว่านั้น สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่บนโลกนี้ รวมทั้งมนุษย์ สั่นสะเทือนด้วยความถี่ และก็ระดับพลังงานที่แน่นอน ระดับพลังงานนี้กำหนดว่า มิติใดที่คุณนั้นสัมผัสได้ว่ามันเป็นความจริงของเรา คุณไม่ใช่จิตสำนึกเดียว คุณเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของจักรวาลที่เป็นหนึ่งเดียวของจักรวาล คุณเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย ที่วิวัฒนาการอยู่บนโลกใบนี้ในเวลานี้ และก็มีโลกคู่ขนานหรือว่ามีมิติต่างๆมากมาย ที่เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้กับโลกของคุณได้เกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆกัน คุณมีอำนาจที่จะขึ้นไปจากมิตินี้ เพื่อที่จะกลับบ้านไปสู่อ้อมกอด แห่งความรักของพระผู้สร้าง หรือของแหล่งที่มาของผู้สร้าง Creator Source นี่คือสิทธิโดยกำเนิดของคุณ ในการทำให้สิ่งนี้เป็นจริง คุณต้องรักตัวเองแล้วก็รักซึ่งกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไข คุณต้องการเพียงเห็นว่าตัวคุณเองนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตทางด้านจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบและศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณนั้นตื่นจากความฝันของการแยกจากกันไปสู่ความจริงแห่งความสามัคคีและความปรองดอง ขอขอบคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day